นี่ก็แม่นนะ นะ
ใช้ได้ใช้ได้ ฮะใช้ได้
เดี๋ยวนะได้
เครื่องหางยาวซ้ำประหยัดเครื่องหางยาวนี่ประหยัดแบตประหยัดน้ำมันใช่ไหม
เดี๋ยวมันลำใหญ่ถ้ามันได้ไหลมันไปเร็วนะ
ไม่ใช่เหรอ
หายคนดีกว่า
มันนะติดหมูนี่
ได้เยอะ เครื่องดูโฉนว่ะ
บ้านเขาบนหัวเนาะ
อ๋อเอามาละ
มาแล้ว
ต้องเอาไปล้างคาบู ตักมันกล้องเลยกูเตือนเขายิงในรถมันจะดังเนาะแป๊บแป๊บ
ปอกดูสิ
นี่ถูกเว้ย
เอาเหรอ
ติดเลยหิง
นึกว่าท่านได้ยิน
ที่หมูเลิกนี่นอนที่ข้าม ไอ้หัว
ปิกแล้ว
อันนี้คนหวานนะ
ปลาไก่เจอเมื่อ
โอ้พี่เริ่มเจ๊ละ
จัดนี่เลย
ก็อยู่ที่เขาไปได้ปลาติดนักนะ
มันไม่กล้างเหรอ
หวานเจี๊ยบ
มี
ที่เขาเต้นเหรอ คือเล่นเขาเต้นเหรอ
เกิดมาหายไปเลยสลักเกิดบอก
ผมล้าง ทำสะอาดอยู่
เอาไฟเอาไฟ
เดี๋ยวน้ำจิ้มมัน
ไปยังไงแล้วป่ะเนี่ยไก่เมืองกูนะอมฟัง
รถอยู่ในถังน่ะ
ฝารถกันลูกเอ้ย
แบ่งมาแล้ว เนี่ย นอนเนี่ยพ่อนอนกับผมก่ะ
เออพ่อ
นับปะท้องปะท้อง